The Matrix Resurrection หลังจากที่ The Matrix ไตรภาคได้จบไปกว่าเมื่อ สิบแปด ปีก่อน ในที่สุดเราก็ได้ภาคต่อที่ไม่มีใครขอ แต่เป็นภาคต่อที่ผมดูจบแล้วรู้สึกว่ามีก็ไม่เลวเหมือนกันนะ The Matrix ไตรภาคได้จบลงด้วยการที่ Neo ได้เจรจาทำสนธิสัญญาสันติภาพ และได้จบสงครามระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรครับ และถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามันยังจะมีเนื้อเรื่องต่อได้อีกหรอ เพื่อนๆก็คิดถูกแล้วล่ะครับ The Matrix เนื้อเรื่องได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วในไตรภาค ภาคนี้เป็นเหมือนบทส่งท้ายที่จะให้บทสรุปกับตัวละครหลายๆตัวในไตรภาค และโชว์ให้เห็นว่าโลกของ The Matrix มีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างหลังสงคราม เนื้อเรื่องโดยคร่าวของภาคนี้คือ Neo และ Trinity ได้ติดอยู่ในโลกเสมือนจริง The Matrix อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ทั้งคู่จำเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้ไม่ได้เลย และทีมของมนุษย์ใน Generation ใหม่ก็พยายามที่จะช่วย Neo และ Trinity ออกมาจาก The Matrix อีกครั้งหนึ่งครับผมอาจจะคิดไปเองนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าทีมงานที่ทำ The Matrix ในภาคนี้ได้ใส่ใจและให้ความรักกับภาคนี้จริงๆครับ รู้สึกได้ว่าตัวหนังเป็นภาคต่อของ The Matrix ไตรภาคจริงๆ ความรู้สึกของหนัง จังหวะในการเล่าเรื่องและแอคชั่นอะไรต่างๆ รู้สึกเหมือนหนังที่ออกมาเมื่อต้นทศวรรษ สองพัน เลยแหละครับ เนื้อเรื่องเป็นจุดอ่อนของภาคนี้จริงๆครับ พึ่งความคิดถึงของคนดูมากไป พยายามที่จะเล่าเรื่องเก่าในหนังใหม่ แต่ก็พูดยากนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าด้วยเพราะเวลาในเรื่อง The Matrix ได้ผ่านมายาวนานมากแล้ว การเล่าเรื่องให้รู้สึกว่าทุกอย่างต่อเนื่องกันมาอย่างไหลลื่นด้วยหนังเพียงภาคเดียวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวครับ ถึงเนื้อเรื่องสุดท้ายจะดูเกลื่อนๆไม่มีอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปครับ และผมดีใจด้วยซ้ำที่หนังได้ให้ความสำคัญ และใช้เวลาส่วนมากของหนังในการโชว์ว่าโลกของ The Matrix หลังสงครามเป็นยังไง ได้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดในความคิดและการออกแบบจริงๆครับ โดยรวมแล้วผมรู้สึกมีความสุขที่ได้กลับมาเห็นโลก The Matrix อีกครั้งหนึ่ง ผมออกจากโรงหนังมารู้สึกอิ่ม รู้สึกว่า The Matrix ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วสำหรับผม ผมไม่ต้องการอะไรจาก The Matrix อีกแล้วละครับ ผมให้คะแนน The Matrix Resurrection เจ็ด Neo เต็ม สิบ John Wick ครับ หนังมี post credit นะครับ แต่ว่าไม่ต้องรอดูก็ได้ครับ เสียเวลามาก เหมือนเอา footage เหลือๆจากฉากที่ไม่สำคัญมาตัดให้ดูเล่นเฉยๆ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับตัวละครหรือเนื้อเรื่องเลยละครับ เพื่อนๆได้ดู The Matrix Resurrection หรือยังครับ ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผม ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ วิดีโอนี้จะค่อนข้างแตกต่างจากวิดีโอปกติหน่อยนะครับ เป็นคอนเทนต์เพิ่มเติมที่เบาสมองคั่นวิดีโอหลักครับ ก็คงจะมีวิดีโอแบบนี้ออกมาเป็นครั้งคราวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ